สวัสดีครับพบกับรายการ Advance Cast Gaming นะครับ ตอนนี้ผมก็มา cast เกม Dead Rising สอง กันอ่ะนั่นก็ลูกผมครับเคสที่ โอ้เธอช่างน่ารักมากนะ นางเรียบร้อย เหมือนใครวะเหมือนคุณนู้นอ่ะ คุณนู้นอ่ะ คุณนู้นอ่ะ อืม นางเรียบร้อยตลอด ไอ้เหี้ยขวาน ไอ้สัตว์ โอ้ เครื่องนี้มันก็คือเครื่องสวัสดมหา มหาปลัยหรือว่าอเนกประสงค์ดีวะไม่รู้คิดไม่ออก <laughs> แม่งไม่ตั้งดีกว่า ตั้งแบบเอ่อเครื่องเครื่องบรรเทาอาการการปวดหัวของคุณนะครับ โอเคเฟียงทิ้งไปเลยครับ มันจะพังแล้ว ใช้ได้ครั้งเดียว อ่า ผมก็จะประดิษฐ์อันใหม่ไปเลยนะครับ เพราะ มันใช้แบบยังไงอ่ะ มัน มันก็ดีนะครับแบบ แต่มันใช้ได้ครั้งเดียว ผมไม่ชอบ ยังไม่ทันเสียบหัวผีมันก็พังแล้วอ่ะ ประมาณนั้น <laughs> แม่งยังไม่ทันเสียบเลย เอ้นี่คือคือห้องประดิษฐ์ของนะครับ ก็จำลูกลูกไข่ควงนั้นไว้ครับ ก็เป็นห้องประดิษฐ์ของอยู่แล้ว อ่า คุณก็เอาสว่านไฟฟ้าไปนะ เอ้ย เอาไปประดิษฐ์ครับ อืม แล้วคุณก็จะได้เครื่อง บรรเทาอาการปวดหัว นะ เฮ้ย เดี๋ยวกู อีกนิดนึง อีกนึง ก็คืออีก อีกอย่างนึงครับ อืม โอเค มันก็คือ ไม้เบสบอลติดน็อต แหม อันนี้เพิ่ม เพิ่มได้ดีมาก อ้าวเดี๋ยวกูปิดประตู อ้าว ไอสัตว์พ้องตายเหี้ย เอางงไปหมดแล้ว โอ้ย ปัญญาอ่อน <laughs> ด่าตัวเอง บรรลุเลย ด่าตัวเอง อู้ เฮ้ย แม่งเดินช้าว่ะ สัตว์เอ้ยนี่ไง นี่ไง ไอสัตว์ แล้วก็เครื่องบรรเทาอาการปวดหัวใส่เข้าไปครับ เป็นไงครับอาการปวดหัวของคุณจะหายไปทิ้งอือหือจะแดกกูทำไมอือหือแม่งปวดหัวเกินไปมาแดกกูเนี่ยเออเอาไปบรรเทาอาการ ปวดหัวแบบหายไปปิดทิ้งครับ แหมเป็นไงเป็นไงเออเอาไปไปหนีไปอ่ะอย่าแดกกูโอ้เอ้ย เลือดกูลดเหลือแม่งสามแล้วแม่งลดได้ไงวะ เออเข้าวงล้อม ฝ่าวงล้อมเข้าใจไหม อือหือ ล้มหาพ่อมึงเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นใจเย็น เครื่องบรรเทาอาการปวดหัวเนี่ยมันต้องใส่หัวผี ไม่ใช่เอาไปใส่กระจกอ่าโอเค เท่เท่เท่ อู้นี่ไงทีมท้องแตกเลย เฮ้ยไม่ตายเว้ยไอ้ไงไอ้ไอ้สัตว์โองตาย ลงนอนไปอ่ะเออ ลงนอน นี่ไงลงนอนไปลงนอนไปอ่ะอย่าลุกขึ้นมาเลยนะ ขอร้องอ่ะ กูเกลียดพวกที่แม่งตายยากไอสัตว์ อืม ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เออ บรรเทาอาการปวดหัวแบบหายไปปิดทิ้งครับอู้ ใช้ฟรีนะครับอ่า ผมแจกให้คุณแล้วอ่าโอเคครับ อ๋อไอสัตว์แดกกูหาพ่อมึงอ่ะนี่ไง อืออยากมายุ่งกับกูเลยอ่ะนี่ไงควายเอาไปแดกไอ้เหี้ย เอ้ยเอาไปแดกอืม อ่าลงนอนไป เอ้ยเอ้ยทิ้งทำไมอ่ะ โอเคใส่หัวไปอ่ะ นี่ไง อืม อ่าการใช้เครื่องบรรเทาอาการปวดหัวเนี่ยแม่งมันดีอย่างนี้ครับหัวแม่งจะหายหายไปปิดทิ้งเลย นะ หายแม่งหายไปเลยหายไปจากกระบาลมึงเลยโอ้เอาไปเลย เยสดัมเบลนี่ไง อ่าเราเป็นคุยแม่งโหดโหด นี่นี่เอาดัมเบลทุบหัวผี อีไอสัตว์เอาไปแจกอืม หายไปปิดทิ้งอ้าวพังแล้วไอสัตว์โอ้ยอย่างที่ผมบอกกันแหละ เมื่อเครื่องที่แล้วมันก็จะพังมันก็ยังยังไม่ทันคุมหัวผีมันก็พังแล้ว โอเค เราจะมาหัวรูปเบสบอลกันครับแอะ โอ้ชิงไว้ชิงนี่ไงเอาเด้งเด้งโดนหัวขอโทษครับ นี่ไงโฮมรัน เอาไอสัตว์กูยังไม่ทันตีมึงเลยลงนอนงงเอาไปแดกอู้ โอ้เด้งมันเด้งครับมันเด้งครับ อู้มันเด้งอีกแล้วครับโอ้ อ่าโอเคเราตีไม่โดนเองปั๊ม ต้องตีให้โดน headshot อืม อ่าเด้งอีกแล้วครับ โอ้เออ เจ็บหัวน่าดูเลย อ้าว message เข้าครับ โอ้โห เหี้ยเต็มเลย เราไปทำอันนี้ดีกว่า ฮู้ตุ่ม ตุ่ม อ้าว เด้งอีกแล้ว โอเค เอาไปอีก ตุ้ม แล้วก็ ตุ้ม อ้าว โดนอีกแล้ว ตุ้ม เฮ้ย ตุ้ม โอ้ ตุ้มอ่ะ ตุ้ม อ๋อ ตาย ตายแบบชิ่ง โอ้โห แม่งโคตรเนียน อีกลูกนึง เราต้องตีให้ได้หวังผลสุดๆ เดี๋ยวดูนะครับ จะตีให้แม่งโดนสามตัวเลย โหดโหด เดี๋ยวหาที่ก่อน โอเค ตีชิ่งใช่ไหมครับ ลองตีอย่างนี้ ไอสัตว์โดนสองตัว <laughs> ไม่ได้อย่างปาก โอเค นี่ไง ออกไป โอเค ตายไป ไปทำ quest ดีกว่านะ เดี๋ยวแม่งคงจะใช้เวลาราวๆยี่สิบนาทีนะครับ โอเค แดกน้ำตาล แม่ง กูไม่เป็นเบาหวานตายก็ดีแล้ว นี่ เฮ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น อืม โอเค ใจเย็น คุณตำรวจครับ มีของให้ครับ หัวคุณจะแบบบรรเทาอาการนิดหน่อยครับ เอาเอาเซเซเอาเซเอาเอาเซครับ คุณตำรวจเซฮึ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 ดิ้นหาพองว่ะฮึฮึฮึ เอ้ย โอ้ซอมบี้เยอะมาก โอ้ จะแดกบุ อุ้ย เอ้ย เอ้ย ใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ โอ้โห แม่งเหนื่อยเป็นไรนาวเลยครับ แม่งเจอซอมบี้เป็นฝูงเลยนะ โอ้โอ้ย ไม่ กูมาเพื่อจะมาทำ quest ไม่ใช่มาโดนมึงแดกนะครับ ขอบอก เออเฮ้ย มีแว่นน้ำเปล่า ไอ้เหี้ย แม่งโคตรเท่เลย เฮ้ย มีอย่างอื่นเมาสีอื่นอ่ะ กูชอบ เฮ้ย สีดำ เฮ้ย ไอสัตว์นี่มันเป็นแว่นสายตา ระยำแล้วมึง มีสีดำเปล่า โอ้โห เอาอันนี้ก็ได้ครับ แม่งก็เท่ดีครับ เขียวล่ะ โอ้ แว่นดำ เฮ้ย แม็กลิม แม็กลิม ไอสัตว์ โอ้ย ไม่ แม่งยืนเลือกแต่แว่น กูจะตายห่าเพราะมึงไงไอสัตว์ ขอคืนนะ แว่นชาวล็อกครับ เออแม่งโคตรล็อกไอสัตว์ เออ ความล็อกมาแล้วครับกู เออ มาต่อยแม่งเลย กูไม่สนใจ เฮ้ย เปลี่ยนสีผม เออ เอานี้แหละ ไอ้สัตว์ผมสีฟ้า แม่งเจ๋ง สีขาวมีไหม มีสีขาวหรือเปล่า โอ้ย แม่งช่วงนี้เป็นหวัดครับแม่งแอชชิลนิดนึงโอ้ยโอ้ยเฮ้ยไม่กูไม่ตายกับมึงหรอก เพราะกูคือชักกรีน จงจำไว้อะเฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูเป็นเป็นเหี้ยไปแล้ว อ่ากูไม่ตายกับมึงหรอกเอ้ยหลีกไป เข้าใจเปล่า แฮ่แฮ่หัวเราะไอ้เหี้ยบรรลุละมึงโดนตบอีนี่นี่ไงนี่ไงอย่ามายุ่งกับกู เอ้ยไม่มีรองเท้าซูเปอร์แมนเลยเนี่ยโอเคครับ กูได้แต่งตัวเป็นซูเปอร์แมนเรียบร้อยแล้วกูจะไปพิทักษ์โลกอ่ะ จากซอมบี้เอ้ย โอ้ แม่งมาเต็มเลยโอ้ออกกำลังกาย เย็ดแล้วภารกิจล่ะเออภารกิจ กูลืมเลย อ๋ออะไรกูยังไม่ทดสอบให้วิ่งเลยมึงอะไรของมึง เอ้ย แม่งไอ้พวกซอมบี้เอ้ย หัดวิ่งกันบ้างนะ จะได้สนุก ว้าวหนังสือพิมพ์เว้ย สัตว์เอ้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ มึงไม่เจ็บ เฟี้ยงไป ผมมาช่วยแล้วไอ้เฮียนี่ก็ถือมีดครับ ผมมาช่วยคุณแล้วอ่ะนี่ไง เออ กูมาช่วยมึงแล้วไม่ต้องกลัว นี่ไงอ้อฟันกูไอ้ควาย นี่ มาเคลียร์ไงไป ไอ้ไงควายลงนอนไปอ่ะ นี่ไงสัตว์เอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนกู เฮ้ยพ่อมึงเป็นไรวะ ไปกันเถอะนะ เยสได้ไปแล้วโอเคฮู้ฮู้ level up ด้วย หลอดเลือดเพิ่ม New skill move โอ้มี sky kick ด้วยครับ นี่ไง นี่สปาร์ตันมัน โอ้ย นี่ไงครับ เฮ้ยของมันยังไม่พังนี่หว่า แล้วกูเฟี้ยงทำไมเนี่ย มาเร็วมาเร็ว เราต้องไปแบบซูเปอร์แมนครับเออเฮ้ยเฮ้ยติดติดเฮีย ไอ้สัส เออไม่ มาเร็ว ได้เวลาบอกลาพ่อแก้วแม่แก้วแล้ว สัตว์ขึ้นที่สูงไว้อะนะ แล้วมึงจะไม่โดนกัด ไม่ไงสัตว์เอ้ย นี่ไง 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 นี่ไงสัตว์ นี่ไง นี่ไง ไปเร็ว เราไม่รอช้าครับ กูไปไม่รอนะ กูขอบอก เย็ด เย็ดเค ทิ้งแม่งเลย กูไม่สน เอ้ย อย่าแดกของสงวน กูบอกมึงแล้วใช่ไหม นะ ฮะ อย่าแดกของสงวนเนี่ย แดกแล้วมึงจะรู้สึก เดี๋ยว เอ้ย โอ้ย นี่ไง เอ้ย กลับกลับกลับเร็วเร็วกลับกลับกลับ กูไม่ไหวแล้ว โอ้ย มันจะแดกกู กูเป็นซูเปอร์แมน มันจะแดกกูอย่างเดียว นะ พอกูมีพลังเหนือมนุษย์ ถ้ามันแดกกูเข้าไปแม่งอาจจะเป็นซูเปอร์ซอมบี้ไปเลยก็ได้นะ <laughs> นี่ไง โหมึงวิ่งช้ามากเลยนะ โอ้ยขี้เกียจรอเลยอ่ะ คุณแก่ คุณแก่ คนแก่วิ่งช้า โอ้ jump kick jump then press คลิกซ้าย โอเค กูก็คลิกซ้ายเป็น โอ้ย เฮ้ยเฮียไม่ไม่ไม่ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ no ไอสัตว์แดกกูทำไม อย่าแดก กู เข้าใจ ไหม เฮ้ย กูไปกดอะไรอ่ะ โอ้ไม่ไหวแล้ว กูจะตายแล้ว กูจะตายเลยสัตว์ แม่งเร็วหน่อยดิ <laughs> เฮ้ย ดาบนี้เอาไว้ใช้กับไอ้พวกนั้นครับ รู้สึกว่ามันจะมีโจรนะครับ เดี๋ยว ก็ไม่ได้จัดการโจรหมด หมดห้างทีนะฮะ แม่งเอ้ย โจรเร่ร่อนเต็ม เฮ้ย ตังว่ะ โห แม่งแจ่ม วู้ มันไม่ได้แดกกูหรอก นี่ไง พอกูเป็นซูเปอร์แมนเว้ย โอ้ย สัตว์ โดนทีหนึ่ง เลือดแล้วก็ลด เดินมาเร็วๆสิ เดี๋ยวกูก็ตายห่าหรอก เฮ้ยปลา เฮ้ยปลาเว้ย เฮียกินปลาดิบ ไอสัตว์ กูคึกแล้วเว้ย เจ้าข้าพ่อข้า เออเฮ้ย นี่ นี่ นี่ไง ไอสัตว์พ่อมตาย นี่ โอเค เอาไป นี่ นี่ โอ้ย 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 อะไรวะเนี่ยขี้มูกเยอะจัง <laughs> เฮ้ยช่วงนี้เป็นหวัดนะครับก็ โคตรเลย มาเร็วมาเร็ว เราไม่รอช้าครับ โอ้โห วิ่งไปแบบซูเปอร์แมน เอ้ย งานเข้า เดี๋ยวต้องหาทางเข้าไปดีๆครับไม่ต้องไปสู้กับซอมบี้ให้มันเสียแรง เฮ้ย กูว่าต้องได้สู้แล้วแหละงานเนี้ย นี่ไงดาบนี้กูก็ไม่อยากใช้กูใช้ขวานดีกว่านี่นี่ออกไปออกไป โอ้มันเห็นประตูกันหมดเลย แม่งเจ๋ง เดี๋ยวเราต้องช่วยกันสู้ไอ้พวกนั้นครับ พวกโจรครับ แม่งเอาพี่มาหาโจรเลยกูขอบอกอะโจรแม่งมาเป็นสิบไม่ได้มั้ง เอารถเข็นให้พ่อมึงนั่งนะครับนี่ไง ไอสัตว์โคตรเซ็กเลยอ่ะ โคตรฮอตฮอตสัตว์ นี่ไงเฮ้ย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 กูลืมกูลืม <laughs> เฮ้ยโจร ฆ่าแม่งเลย อะไรอะไรอะไรอะเฟียงขวานเปิดเลย เอ้าไอสัตว์แล้วกูจะแดกแล้วหาเฮียอะไรไอสัตว์กูตาย เออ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 แม่แม่จ๋าไม่นะอย่าทำอะไรกูเลยอ่ะเออ ไม่นี่ไงลงไปเนี่ยลงไปลงน้อยไปลงน้อยไป อะไรของมึงอะไออะไรโจรโจรมีอะไร มีอะไรเกิดขึ้นเออลงน้อยไป แล้วเราเอาแฉลงของโจรครับไหนวะ มันอยู่ไหนเออนี่ไง แฉลงนี่ดีมากครับขอบอกว่าตีตีแรงมาก แล้วเราต้องสวมวิญญาณเป็นกอร์ดอนฟรีแมนนะครับโอ้โหฟรีแมนโอ้โห ได้ยินชื่อของกอร์ดอนก็น่าจะรู้นะครับว่าเกมอะไร <laughs> เอ้ยเอ้ยมาเร็วๆอ่ะมึงเข้าใจกูบ้างนี่ อุ้ย coffee กูชอบน้ำตาล อยู่แดกก่อนอ่าโอเค เอ้ยตำรวจอยากแดกอะดิ ไม่มีให้แดกแต่ว่าโอ้ย ไอ้เหี้ย ไปไปครับไป รู้สึกว่าโจรแม่งจะเยอะนะครับโอ้โหแม่งยืนรอแล้ว กี่ตัววะนับก่อน เอ้ยแม่งจะแดกกูทำไมนั่นไงครับหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวแล้วก็ถือแฉลงอยู่ อยู่หนึ่งตัว เฮ้ยเฮียห้าตัว โอ้ no no โอ้ยสเปรย์เข้าตากู ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ โอ้พี่แกโหดอะ
Stick with me. Keep close.
แกแล้วอย่าแม่งโหดไอสัตว์กูก็โหดตามนี่ไง เอาเอ้ย อืม แสลงไปขัดขาพ่อใครไม่รู้ครับ
Keep it moving.
เฮ้ยรู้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  ซูเปอร์แมนต้องการความช่วยเหลือ
Come on.
ให้เร็วครับให้เร็ว อ้าวพ่อมึงยังไม่ทันเข้าเลยโอเคเอาดาบไปไปเอาไปบู๊ ของซูเปอร์แมนโดยเฉพาะ
Faster.
เอ้ยปิดประตูแล้วกูจะปิดประตูมึงเข้ามาได้ไหมสัส อ้าวเอ้ยกลายเป็นกูออกมาอ้าวไอ้เหี้ยออกมาหมดไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ใครไม่อยากตายเข้ามา เดี๋ยวกูปิดประตูก่อนนี่ไงแหมมันไม่ได้เข้ามาแล้วโอเค เฮ้ยเล่นเอาเหนื่อยซับแทบแย่เลยครับโอ้ยไอ้สองตัวเนี่ย ยิ่งกว่านั้นก็เจอโจรแม่งมาหาโจรเลย กลัวจะไปตีพลาดโดนเขาอีกนะผมเลยไม่กล้าบู๊ให้เขาบู๊ไปเถอะ ศัตรูใครศัตรูมันเลยอะแบบนั้นอะดีกว่า เห็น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 ยังเห็นยังโอ้เห็นคนหนึ่งครับ คนที่สองกำลังตามมาโอเคไป พ่อมึงตายเหี้ย โอ้ด่ากูได้เจ็บมากเอาไปเลย เย่ไปหกแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้น New skill move อีกแล้ว มันคืออะไรวะ อ๋อ ดี ดี ที ในท่าใหม่ครับ โอเคเราก็ขอจากกันไปก่อนนะครับอ่าก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยอันนี้ก็เป็นรายการใหม่นะครับ ผมก็จะทำ เพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะครับไม่ไม่ไม่หวังอะไรมาก ไม่ไม่ใช่ไม่หวังอะไรเลยนะครับทำให้ ผู้คนเอ้ยทุกคนที่ดูอยู่นะ สนุกนะครับไม่ไม่ได้หวังว่าจะหยาบอะไรมากนะ ก็ ขอขอบคุณที่ดูนะครับผม อ่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับอ่า